สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับวันนี้นะครับตู้ของ kazuha ก็เข้าแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกของ patch 2.8 นะครับก็เกนจะลองมาสุ่มกาชา kazuha กันนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับแบบว่าอยากได้ตัวละครนี้มากๆนะครับก็เกนไม่หลุด rate มาตั้งแต่อายาโตะอายากะแล้วก็เย่หลานนะครับก็ใช้สูตรมาเสี่ยงเซียมซีในเกมแล้วก็ทำตามที่เซียมซีบอกนะครับว่าทำอะไรเพิ่มโชคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงหรือว่ากาวนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเราก็มาที่ศาลเจ้าของเมืองอินาซึมะนะครับ ใช้กระบอกเซียมซีไปเลยนะครับ แล้วก็คุยกับมิโกะนะครับ เรียกว่าฉันมาเอาใบเซียมซีนะ นี่แล้วก็ใส่ ไม้เซียมซีที่เราสุ่มไปเมื่อกี้นะครับ เหมือนมันจะอยู่ในกล่องแล้วนะ เกณฑ์ก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู ในกล่อง ตัวละครเรานะครับ นี่นะครับ ยังมีโชค วันนี้เมฆลอยค่อนข้างต่ำ แถมยังซ้อนกันอีกด้วย ไม่รู้ว่าพายุฝนจะตกกระหน่ำลงมาเมื่อไหร่ แต่ฟ้าหลังฝนจะต้องมีรุ้งกินน้ำรออยู่แน่นอน วันนี้เหมาะที่จะเฝ้ารออยู่อย่างเงียบๆจะดีกว่า <laughs> นะครับ ก็เหมือนว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็อาจจะหลุดเรท kazuha ก็ได้นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ลูกโอ๊กไหมอ่ะ เก้นไม่แน่ใจอยู่ในต้นสนนะ ที่หล่นลงมาจากต้น ไม่ใช่ว่าลูกสนทั้งหมดจะสามารถเติบโตเป็นต้นสนได้ การเติบโตต้องมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม และดวงเล็กน้อย ดังนั้นอย่ากดดันตัวเองเกินไป ตั้งตารอรุ้งกินน้ำเถอะนะ เหมือนเขาไม่อยากให้เราสุ่มเลยอะวันนี้ แต่ว่าเราอยากสุ่มนะครับ ก็ ไปหาลูกโอ๊กก่อน แถวนี้จะมีไหมนะ เก้นว่ามันจะต้องมีแหละแถวนี้
行きましょう。
นี่นะครับ เจอแล้ว ในประวัตินะครับ โอ้ ค้างไปแล้วหรือเปล่า นะ 1 2ก็ 7 8 9 มีอยู่ 9 โลนะครับ ตัวล่าสุดได้เย่หลานไม่มีการันตีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราเก็บลูกสนไปแล้วเนี่ย เราจะได้ ดวงดีขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ตัวละคร 4 ดาวเก้นยังไม่ C6 สักตัวนะครับ เฮโซโทมะ หนิงกวงนะครับ อะไรก็ได้นะ แล้วก็ 5 ดาวอยากได้ kazuha นะครับ ไป อันนี้เป็น 19 โลนะครับ อู้เฮโซมาเลยนะครับ 29 โลนะครับ อู้เฮโซอีกแล้ว 39 โลนะครับ อุ้ย ทองเลย kazuha โอ้ยตื่นเต้นครับ จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้วอะ ลืมนะครับ 33 มั้ง 34 แล้วมั้ง โอ้ 35 โทมะ ตกใจหมด 36 หรือว่าเก้นนับผิด 37 นะครับ 38 ต้องมาแล้ว 39 โอ้ 40 เหรอ 40 อุ้ย kazuha ไม่หลุดเลท สุดยอด ขอแคปไว้ก่อนนะครับ <laughs> น่าจะเป็น 38 โลนะครับ แล้วก็ได้มาอีก1นะครับ โอ้โห เซียมซีนี่มันขลังจริงๆนะครับทุกคน ไปใช้สูตรนี้ได้เลยนะ คือแบบสุดยอดจริงๆนะ แบบไม่หลุดเลทมา4ตู้ติดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ kazuha ของเรา นี่เก้นเตรียมของไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ มาอัพไปเลยนะครับ มาอัพน้อง kazuha ไปพร้อมกัน
この刀。
ก็เก้นจะเก็บ โลไว้สุ่ม ซูเมรุเลยนะครับ เพราะว่าตัวละคร น่าตื่นตาตื่นใจเยอะมากนะ ในซูเมรุนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันที่ซูเมรุนะครับ รอบหน้าเนาะ รอบนี้เอาแค่ kazuha ดีกว่า
雪が地面。
นะครับ เพื่อนๆตัว4ดาวอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เฮโซอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวก็ rerun มาอีกนะ <coughs> เอาไว้เปิด5ดาวที่เราอยากได้ดีกว่านะครับ <coughs> โอ้ เพิ่งตื่นนะครับ เสียงก็อาจจะ แปลกๆหน่อย <coughs> เวลาเก้นอัพเก้นจะเอาสมุดแบบว่าเวลน้อยๆอัพไปก่อนนะครับ เพราะเสียดายเวลเยอะ เสียดายสมุดเวลสูงนะครับ <laughs>
海の波は。
นี่เพื่อนๆที่มี plan ว่าจะเปิดตัวละครไหนเนี่ย หาของไว้เหมือนเก้นเลยนะครับ เปิดได้ปุ๊บจะได้แบบว่าอัพเลเวลแล้วก็เล่นได้เลยนะ อุ้ย 70 แล้ว Kazuha โตเป็นชำนาญธาตุนะครับ แล้วก็เก้นเล่นเป็นสายชำนาญธาตุล้วนด้วยนะ80แล้วนะครับ
よう渡り。
เอาไว้ที่80ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ถาวรกันด้วยนะครับ ของเก้นเตรียมไว้แล้วนะครับ ในตัวของเคอร์ฉิงนะ พวก artifact ต่างๆก็อยู่กับเคอร์ฉิงนะครับ เพราะว่าเก้นไม่ได้เล่นเคอร์ฉิงเนาะ ก็เลยแบบว่า เอาของ kazuha ไปไว้ที่เคอร์ฉิงก่อน แฟกไม่สวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเก้นเกลือมากในการฟาร์มนะครับ นี่ stat ก็ 908 นะครับ ชำนาญธาตุของเก้นไม่ถึงพันนะ แต่เก้นไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าทีมของเก้นมันก็ จบอาบิดได้สบายนะครับ ตอนนี้ ก็เลยแบบว่า ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ นี่มาอัพพรสวรรค์ต่อ kazuha ก็ของเก้นจะอัพทุก skill เลยนะ ตีปกติ skill E แล้วก็ ulti ก็อัพหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทุ่มลงมาจากท่า skill E นะครับ มันจะได้มี damage นิดนึงนะครับ เพราะว่าเก้นชอบตัวธาตุลมของเกมนี้มากนะครับ มันรวบแล้วก็แบบสบายอะนะ ถ้าเจอมอนที่มันรวบได้มันก็ เคลียร์มอนได้ไวนะครับแล้วเก้นชอบเล่นกับโคโคมิเทเซอร์ด้วยนะครับ จะไปเล่นกับน้องโคโคมิด้วย นะพรสวรรค์ก็กะว่าจะเอาไว้แค่9ทั้งหมดนะครับ ยังไม่ลงมนนะ ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วสนุกค่อยมาลงมง นะครับ แต่ขอเอาไว้ที่อย่างละ9ก่อนละกันนะ นี่นะครับ kazuha เกนก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะ สุดยอดมากเลยน้อง ปลดดาวของโทมะก่อนนะครับ โทมะได้มา C1 นะครับ น่ารักเลย เฮโซก็ C1 นะครับ <laughs> ก็หนิงกวางไม่ได้สัก C นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ประหยัดโลเก็บไว้ซูเมรุนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ถาวรกันเลยดีกว่า มี 18 โล สุ่มแค่10 roll นะครับ นะฮะ โอ้ ได้เป็นดาบฟาโวเนียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่ากับสูตรของเก้นนะครับ ก็สายมูนะครับ จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับก็ใครที่จะเปิดคาฮาระเอ้ยไม่ใช่ คาซึฮะหรือน้องคีนะครับ ก็ขอให้ได้ไวๆมาไวๆนะครับ หรือว่าถ้าหลุด rate ก็ขอให้มาใน roll ที่1 roll ที่2เลยนะครับ แต่ก็ขอให้ไม่หลุด rate ละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย